ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Panda กับบอร์ดเกม ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกท่านเล่นเกม Deep Regrets นะครับ เกมตกปลาลึกลับที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่จะทำให้คุณเสียใจภายหลังได้ตลอด เกมนี้สามารถเล่นได้ 1-5 คน โดยในคลิปนี้จะสอนในโหมดผู้เล่นแข่งขันกัน ส่วนในการเล่นคนเดียวหรือว่าโหมดช่วยเหลือกัน สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในคู่มือนะครับ Set up ในการ Set up เตรียมอุปกรณ์เกมให้พร้อมดังนี้ ต่อไปนำ Fish Bug มาวางไว้ที่ช่องศูนย์ของกระดานตัวเอง พร้อมกับเตรียมลูกเต๋าผู้เล่น การ์ดหนอน การ์ดเรือกู้ชีพ แล้วก็อย่าลืมนำเรือของคุณมาวางไว้หน้ากระดานผู้เล่นด้วย ต่อไปเตรียมกระดานท่าเรือสำหรับเกมปกติให้นำ Day Tracker วางไว้ที่ช่องวันจันทร์ ส่วนเกมที่สั้นลงให้วางไว้ที่วันอังคาร ต่อไปนำลูกเต๋า Tackle Die ทั้งหมดใส่ไว้ในถุงและวางข้างๆท่าเรือ หลังจากนั้นนำการ์ด Regret ทั้งหมดนะครับสับรวมกันและวางไว้ใกล้ๆท่าเรือ ต่อไปเตรียมการ์ดเบ็ดตกปลา รอกตกปลา และการ์ดอุปกรณ์ ไว้ใต้กระดานท่าเรือ ส่วนอุปกรณ์ที่เหลือ ห่วงยาง เหรียญปลา และลูกเต๋าลางบอกเหตุ ให้วางไว้ข้างๆกระดาน แค่นี้คุณก็พร้อมเดินทางไปหาปลาตัวแรกของคุณแล้ว เฟสที่ 1 ตะวันแดงได้ส่องสว่างขึ้นมาแล้ว ให้เริ่มต้นวันใหม่ นำโทเค็นวันที่ไปยังวันต่อไป จากนั้นปลาที่ถูกเปิดเผยแล้วทิ้งลงสู่ทะเล ในวันพุธกับศุกร์ผู้เล่นจะพลิกการ์ดหนอนของตัวเองมาด้านปกติ วันพฤหัสทุกคนจะได้เงินเพิ่มอีก 3 เหรียญ ในวันเสาร์ทุกคนจะหยิบลูกเต๋าสีส้มออกจากถุง ถ้าไม่พอให้หยิบลูกเต๋าสีเขียว และถ้ายังไม่พออีกให้หยิบลูกเต๋าสีฟ้า จากนั้นผู้เล่นจะต้องขยับเรือขึ้นไป 1 ความลึก ถ้าอยู่ในระดับ 3 จะไประดับที่ 2 2 จะไป 1 ส่วนคนที่อยู่ 1 ไม่ต้องทำอะไร เฟสที่ 2 ผู้เล่นทุกคนทอยลูกเต๋าจากกองลูกเต๋าที่ใช้แล้ว และนำเข้ากองลูกเต๋าสดใหม่ ตาม limit ของลูกเต๋าที่สามารถนำเข้าได้ ดูจากกระดานความบ้าคลั่ง ผู้เล่นที่ทอยลูกเต๋าได้ค่ามากที่สุดจะได้ห่วงยาง เลือกผู้เล่นอีกหนึ่งคน และนำห่วงยางนี้ให้กับเขา ห่วงยางชีพนั้นสามารถใช้เพื่อลดความยากในการจับปลา หรือราคาของไอเทมได้ 2 เฟส 3 เริ่มจากผู้เล่นคนแรก และวนไปตามเข็มนาฬิกา ผู้เล่นจะต้องประกาศว่าในวันนี้ผู้เล่นจะเข้าฝั่งหรือจะออกทะเล จากนั้นนำเรือของตัวเองไปยังกระดานนั้นๆ หากผู้เล่นที่เข้าฝั่งในตาที่แล้ว เลือกที่จะออกทะเลในวันนี้ ผู้เล่นจะต้องไปยังช่องความลึกที่ 1 เสมอ ในช่วงเฟสนี้หากผู้เล่นมีเบ็ดตกปลาหรือรอกตกปลา ผู้เล่นสามารถสวมใส่อุปกรณ์นี้ได้ 1 ชิ้น และสอดมันไว้ใต้กระดานผู้เล่นของตัวเอง อุปกรณ์เหล่านี้จะไม่สามารถเปลี่ยนได้จนกว่าจะถึงเฟสนี้ในวันถัดไป เฟสที่ 4 ในเฟสนี้ผู้เล่นสามารถเลือกทำได้ 1 ใน 3 อย่าง 1. ทำ action 1 action 2. ผู้เล่นเลือกที่จะผ่าน ทุกครั้งที่ผู้เล่นผ่านเป็นครั้งแรก หรือว่าถูกผ่านในตาของตัวเอง ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะจั่วการ์ดปลาเล็ก หรือว่าทิ้งการ์ด Regret 1 ใบแบบสุ่มได้ 3. เมื่อผู้เล่นทุกคนเลือกที่จะผ่านและเหลือคุณคนเดียว คุณสามารถทำได้มากสุด 2 action จากนั้นให้เริ่มวันใหม่ 4 actions ต่อไปเราจะมาพูดถึง action ที่สามารถทำได้เมื่อออกทะเล เราจะเริ่มจาก action เสริมก่อน action เหล่านี้ไม่นับว่าเป็นการใช้ action สามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้ในตาของคุณ 1. หากปลาของคุณมีสัญลักษณ์กลืนกิน คุณสามารถกินปลาและทำเอฟเฟกต์บนการ์ดได้ เมื่อกินปลาเสร็จแล้วอย่าลืมทิ้งลงขยะด้วยล่ะ 2. ใช้ห่วงยางชูชีพ 3. ใช้ปลาเล็กหรือ item เพื่อสร้างผลประโยชน์ต่างๆให้กับตัวคุณเอง ใช้เสร็จแล้วให้ทิ้งในกองทิ้งของการ์ดประเภทนั้นด้วย 4. ใช้หนอนของคุณให้เป็นประโยชน์ ก่อนจะเปิดเผยปลาจากทะเล พลิกการ์ดหนอนและแอบดูปลาตัวนั้น แล้วเลือกว่าจะไว้บนสุดหรือล่างสุดของการ์ดกองใบนั้น หากคุณตกปลาสุดท้ายจากความลึกใดความลึกหนึ่ง คุณจะรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ให้จั่วการ์ด Regret มา1ใบ ผู้เล่นไม่สามารถตกปลาในความลึกนี้ได้อีกต่อไป ต่อไปก็คือ action ตกปลา ในการตกปลานั้นจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน 1. โยนเบ็ดตกปลาไปยังความลึกของคุณ หรือว่าความลึกที่ตื้นกว่า จากนั้นคุณจะสามารถเปิดเผยปลาตัวนั้นออกมาได้ ถ้าปลาตัวนั้นถูกเปิดเผยอยู่แล้ว คุณสามารถจับมันได้ทันทีเลย 2. หากปลามีเอฟเฟกต์เปิดเผย ให้คุณทำเอฟเฟกต์เปิดเผยของปลาตัวนั้นไปด้วย 3. จ่ายค่าการตกปลา ปลาทุกตัวจะมีระดับความยากอยู่ที่มุมขวาบนของปลานั้น คุณจะต้องใช้ลูกเต๋ากี่ลูกก็ได้ เพียงแค่ค่าบวกกันแล้ว เท่ากับหรือมากกว่าค่าของความยากปลาตัวนั้นๆ ถ้าคุณไม่สามารถจับปลาตัวนั้นได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม คุณสามารถจั่วการ์ดปลาเล็ก1ใบจากทะเลได้ 4. จับปลาสำเร็จ หากคุณจับปลาสำเร็จ และปลาตัวนั้นมีเอฟเฟกต์การจับปลาสำเร็จ ให้คุณทำเอฟเฟกต์นั้นด้วย จากนั้นนำปลาของคุณขึ้นมือ เก็บไว้เป็นความลับ ต่อไปเรือชูชีพ หากคุณเลือกที่จะพลิกเรือชูชีพแล้ว คุณสามารถไปยังท่าเรือได้ทันที ในตอนจบเกม เรือที่ถูกพลิกแล้วจะเพิ่มค่าความเสียใจให้คุณอีก 10 เรือที่ถูกพลิกจะไม่นับเป็นการ์ด regret ก่อนเราจะจับปลานั้น เรามาศึกษา anatomy ของปลากันดีกว่า ด้านบนซ้ายคือราคาตลาดของปลาและคะแนนของคุณในตอนจบเกม ส่วนปลาที่เหม็นเน่าทุกตัวจะมีเอฟเฟกต์การ์ด regret เมื่อถูกขายเสมอ บนการ์ดจะบอกชื่อ ขนาด และความสดของปลา ปลาจะมีทั้งหมด 2 ประเภท นั่นก็คือปลาสดและปลาเหม็นเน่า ต่อไปด้านบนขวาของการ์ดจะบอกค่าความยากในการจับปลาตัวนี้ ข้างล่างการ์ดก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆของปลาตัวนี้ ความยากของปลาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของมัน ยิ่งใหญ่ยิ่งจับยาก ชาวประมงทั้งหลาย ควรศึกษาเงาของปลา เพื่อดูว่าขนาดของปลาที่จะถูกเปิดเผยนั้น มีขนาดใหญ่แค่ไหน และแน่นอนปลาที่มีขนาดใหญ่ก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเสมอ ต่อไปเอฟเฟกต์ของปลาจะมีทั้งหมด 4 ประเภท 1. เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง 2. เอฟเฟกต์ปลาเมื่อถูกจับ 3. เอฟเฟกต์เมื่อถูกเปิดเผย และ 4. เอฟเฟกต์เมื่อปลาถูกกลืนกิน ปลาบางตัวมีไอคอนนี้ ซึ่งจะต้องใช้เหรียญปลาในการตัดสินผลของเอฟเฟกต์นั้นๆ และถ้าคุณโชคดีพอและจับ Amulet of Agatha ได้ คุณจะได้ลูกเต๋าบอกลางไปใช้อีกด้วย ต่อไป Port Actions Action ที่ทำได้ในท่าเรือ เมื่อคุณมาถึงท่าเรือแล้ว คุณจะมี action ทั้งหมด 3 action ในการเลือกทำ 1. ขายปลา คุณสามารถเลือกการ์ดปลา 1 ใบจากบนมือ และขายมันให้กับพ่อค้าในท่าเรือได้ โดยราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามความบ้าคลั่งของคุณ และเมื่อคุณขายปลาแล้ว ให้นำปลาที่คุณขายไปไว้ยังสุสานของปลา หากคุณขายปลาเหม็นเน่า อย่าลืมจั่วการ์ด Regret ด้วยล่ะ 2. ติดตั้งปลา เลือกปลาที่คุณคิดว่าเด็ดที่สุดมา 1 ตัว จากนั้นให้ติดตั้งปลาตัวนั้น เป็นของรางวัลล้ำค่าบนกระดานผู้เล่นของคุณ ในตอนจบเกมแต้มของคุณจะถูกเพิ่มโดยปลาที่ระลึกพวกนี้ 3. ซื้ออุปกรณ์ตกปลาเพิ่ม เลือกร้านค้าที่คุณยังไม่เคยไปในวันนี้ จากนั้นจ่ายเงินตามจำนวนที่คุณต้องการ จ่ายเงิน 1 เหรียญจั่วการ์ดใบบนสุดจากร้านค้านั้นๆ จ่ายเงิน 3 เหรียญคุณจะได้จั่วการ์ด3ใบ และเลือกการ์ด1ใบ จ่ายเงิน 5 เหรียญคุณจะได้การ์ด5ใบ และเลือกการ์ด2ใบ นอกจากนี้คุณยังสามารถซื้อลูกเต๋าจากตลาดได้ ลูกเต๋าเหล่านี้จะถูกทอยทันทีไปยังลูกเต๋าสดใหม่ หากมันเกิน limit ให้ไว้ในลูกเต๋าที่ใช้แล้ว ในการกลับท่าเรือนั้น จะเป็นการ recharge พลังให้คุณ และให้คุณเตรียมพร้อมในการออกทะเลครั้งต่อไป ทุกครั้งที่คุณกลับท่าเรือ คุณจะต้องทำ3ขั้นตอนดังนี้ 1. ทอยลูกเต๋าทั้งหมดจากช่องลูกเต๋าที่ใช้แล้ว และนำผลลัพธ์มาวางไว้ในช่องสดใหม่ 2. หากคุณใช้หนอนของคุณไปแล้ว ให้พลิกการ์ดหนอนไปยังด้านปกติ 3. คุณสามารถทิ้งการ์ด Regret ได้1ใบ Regret หรือค่าความเสียใจ ในเกมนี้คุณจะมีความเสียใจที่สะสมไว้อยู่ไว้มาก การ์ดเสียใจทั้งหมดจะเป็นข้อมูลเปิดเผย และใช้ในกระดานบ้าคลั่ง ส่วนค่าของความเสียใจนั้น จะเก็บไว้เป็นความลับ และมีเพียงคุณเท่านั้นที่จะรู้ ในตอนจบเกมให้คุณนับค่าความเสียใจทั้งหมดของคุณ รวมถึงเรือถ้าคุณได้พลิกมันไป ใครที่มีค่าความเสียใจมากที่สุด จะต้องปล่อยปลาอันล้ำค่าของคุณ1ตัวออกสู่ทะเล ต่อไป Madness ความบ้าคลั่ง ทุกครั้งที่คุณได้การ์ด Regret มา ให้ขยับโทเค็นของตัวเองตามจำนวนการ์ด Regret ที่คุณมี ในทุกๆขั้นของ Madness จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกัน และหากคุณมี Madness 13 ขึ้นไป คุณสามารถใช้ส่วนลดที่ท่าเรือได้ 1 เหรียญ สุดท้ายการนับคะแนน ผู้เล่นทุกคนจะต้องเปิดการ์ด Regret ของทุกคนออกมานับค่าความเสียใจของแต่ละคน ใครที่ได้เบ้มากที่สุดตามจำนวนผู้เล่นสำหรับผู้เล่น 2 คนให้ทิ้งปลาที่ระลึกที่มีค่าน้อยที่สุดออก 1 ตัว ส่วนผู้เล่น 3 คนหรือ 3 คนขึ้นไป ให้ทิ้งปลาที่มีค่ามากที่สุด จากนั้นให้ทุกคนนับคะแนน จากนั้นให้ทุกคนนับคะแนนจากจำนวนปลาบนมือของคุณ คะแนนของปลาจะถูกระบุไว้ด้านบนซ้ายของปลา บวกลบกับขั้นของความบ้าคลั่งที่คุณอยู่ณตอนนั้น 2. ปลาที่ถูกติดตั้งเป็นที่ระลึก ดูค่าของปลาตัวนั้น และระดับความบ้าคลั่งของคุณ ปลาบางตัวจะได้คะแนนคูณ 2 หรือคูณ 3 สุดท้าย เงินทุกๆ 2 เหรียญจะถูกนับเป็น 1 แต้ม หลังจากที่ทุกคนบวกแต้มกันเสร็จแล้ว ใครที่มีแต้มที่สุดจะถือว่าเป็นผู้ชนะ หากเสมอให้ดูค่าความเสียใจ ใครน้อยที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ แค่นี้คุณก็พร้อมเล่นเกม Deep Regrets แล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Panda กับบอร์ดเกม และเราจะเจอกันอีกในคลิปหน้า